เมื่อเธอเคารพตัวเองมากขึ้น เธอจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า I don't care ค่ะ ไม่ง้อค่ะ พูดอะไรไม่ดีกับฉัน ฉันก็จะไม่ง้อค่ะ เพราะฉันรู้ว่าฉันพร้อมไปเสมอ ถ้าเธอปฏิบัติกับฉันไม่ดี สวัสดีค่ะทุกคน Hello กับพี่แอลกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้พี่แอลจะเริ่มกลับมาถี่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะโพสต์พยายามที่จะโพสต์คอนเทนต์ให้ได้ทุกวันนะคะ เพราะว่า ก็พยายามหาเรื่องมาคุยกับทุกคนนั่นแหละ เพราะว่ากลัวทุกคนเหงา เปล่าหรอกจริงๆ คือพี่ว่าง จะเริ่มว่างละ ก็ คืออย่างนี้ มันมีหลายคนมากเลยที่ทักมาหาพี่เนาะ แล้วก็มีการคุยกับพี่ว่า พี่คะแบบรู้ว่าเขาไม่ดี โดนทำร้ายทั้งทางกายและก็ทางใจ แต่ว่าหนูออกจากเขาไม่ได้ หนู ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หนูจะทำยังไง หนูถึงจะสามารถ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้ ก็เลยคิดว่าหลายคนน่า จะมีปัญหา มีประเด็น มี อะไรคล้ายๆกันแบบนี้เนาะ พี่อ๋อก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค งั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดี ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ แต่เราเดินออกมาไม่ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะเดินออกมาไม่ได้ด้วยหนึ่งคือ มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไปแล้ว แล้วยังติดอยู่ในความคิดที่ว่าก็มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไปแล้ว อ่ะ เอาประเด็นนี้ก่อน ถ้าใครมี เพราะว่าเดี๋ยวพี่ลืมนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าการอยู่กับใครสักคนแล้วรู้ว่าเขาไม่ใช่สุดท้ายเนี่ยหนึ่งคือรู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไปแล้ว และสองมีความรู้สึกว่ามันคบกันมานานแล้ว อันแรกก่อน ถ้ามีความรู้สึกลึกซึ้งไป ถ้ามันมีอะไรที่มันลึกซึ้งไปแล้ว คือ 18 บวกไปแล้ว ให้เธอจำไว้ว่า มันไม่ได้มีอะไรสึกหรอ การที่เราเดินออกไปหาคนที่ใช่ มันยังดีกว่าการที่ยัง อยู่กับอะไรที่ไม่ใช่ เพราะเหตุผลนี้ เพราะ ไม่ได้มีใครแคร์แล้ว เรื่องนี้ไม่ได้มีใครแคร์แล้ว และถ้าเกิดว่าใครแคร์ ใครยังแคร์เรื่องนี้อยู่ พี่เอ๋ว่า mindset เขาอาจจะยังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตเราทั้งชีวิต อย่าทิ้งมันเพียงเพราะ mindset นี้ ถ้า คือพี่เอ๋ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ในความรู้สึกของพี่นะ เอาแว่นตาที่ขอบอก ไว้ก่อนว่า อันนี้คือแว่นตาที่พี่มองโลกนะคะ มันอาจจะถูกหรือมันอาจจะผิด มันอาจจะใช่ มันอาจจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่ามันผิดหรือว่ามันไม่ตรงกับจริตเราทิ้งนะคะ ในมุมของพี่เนี่ย พี่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง บนเตียงมาก เพราะ ไม่ใช่แบบ อยากได้อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่หมายถึงว่ามากๆ แต่เป็นคนที่ให้ความสำคัญตรงที่ เราอยากจะรู้ว่าคู่ของเราเขามีเทสแบบไหน เราให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นไม่ต่างจากการทำความรู้จักเขา เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวของพี่นะ เวลาพี่สกรีนคนนะถ้าเขาผ่านในระดับหนึ่งอะ ขั้นต่อไปที่พี่จะสกรีนก็คือสกรีนในเรื่องบนเตียง ว่า taste ของเรามันเข้ากันได้ไหม เขาต้องการมากเกินกว่าที่เราต้องการหรือเปล่า เขามีความ อ่อนโยนหรือเขามีความซาดิสเขาเป็นคนที่ ทนุถนอมหรือเขาเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรง มันสามารถไปด้วยกันได้ไหม เพราะเหตุผลเดียวที่พี่ใช้หลักการนี้ในการ เลือกคู่ก็คือ เมื่อเราตกหลุมรักเขาแล้ว แล้วท้ายที่สุดเรื่องนี้มันไม่ get along กัน มันไปกันไม่ได้ มันไม่คลิกกัน สุดท้ายมันจะไปไม่รอด เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญสำหรับชีวิตคู่มาก มันก็เลยทำให้พี่ไม่มายกับการที่ถ้าฉันมีอะไรกับคนคนนี้แล้ว แล้วสุดท้ายแล้วไฟเอาว่าเขาไม่ใช่ ฉันพร้อมไปตลอดเวลา เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าเราลดลง เพราะคุณค่าของเราไม่ได้ based on ว่าเราผ่าน ใครมา พอนึกออกปะซึ่งอันนี้เป็น point of view นะเป็นวิธีที่พี่มองโลกนะคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เราไม่ตัดสินกันเนาะก็แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครทนทุกข์อยู่ในความสัมพันธ์ เพียงเพราะเหตุผลว่าหนูมีอะไรกับเขาแล้วค่ะ ลองถามตัวเองดูสิว่า ถ้าต้องอยู่กับเขาคนนี้ไป5ปี10ปีข้างหน้า เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง อันที่สองที่บอกว่า คบกันมานานเสียดายเวลา แต่ เธอจะเสียดายเวลามากกว่านี้ไหม ถ้าสุดท้ายเธอรู้ว่า เขาก็ยังไม่ใช่อยู่ดี คบกันแบบเขาไม่ได้เป็นแบบที่หนูต้องการเลยค่ะ นั่งคิดแล้วกระบวนการคิดทั้งหมดทั้งมวลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5สำหรับเขา เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป๊ะตามที่เราต้องการเลย หรือว่าเขามีหลายนิสัยที่หนูไม่ชอบอะไรเงี้ย แล้วหนูอยู่กับเขาเพียงเพราะรอคอยให้เขาอาจจะเปลี่ยน ไอ้คำว่าอาจจะเปลี่ยนนี่แหละแบบน่ากลัวมาก เพราะเขาอาจจะไม่เปลี่ยน อันนี้อยากให้ลองกลับมาถามตัวเองว่า5ปี10ปีข้างหน้า แล้วถ้าเขาไม่เปลี่ยน เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง ชีวิตเธออีก5ปี10ปีข้างหน้า สมมติว่าเนี้ยหนูคบกันมาตั้ง2ปีแล้ว3ปีแล้วหนูเสียดายเวลา แล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยอีกสัก5ปี10ปีข้างหน้าตอนนั้นเพิ่งมาคิดได้ว่ากูไม่น่าเลยว่ะ เธอจะเสียดายขนาดไหนเวลา มันเสียดายมากๆเลยนะสำหรับความคิดพี่นะ เพราะฉะนั้น ถ้า2ข้อนี้ที่เธอทำให้ออกจากเขาไม่ได้อะ ลองคิดแค่ว่า ถ้าเรายังอยู่กับคนคนนี้สัก5ปี10ปีข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไงวะ ตอบคำถามตัวเองได้ปะ อันที่สองอันถัดมาที่ส่วนใหญ่แล้วออกจากเขาไม่ได้คือเขาปฏิบัติกับหนูไม่ดีมากเลยค่ะพูดจาแบบดูถูกหนูทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเหยียบย่ำหนูด้วยคำพูดด้วยการกระทำอะไรต่างๆแต่ออกจากเขาไม่ได้เลยค่ะเพราะ เขาคือคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาเลี้ยงดูหนูหรือเขารวยอะค่ะ แล้วเขาให้ชีวิตที่หนูต้องการได้อะไรเงี้ย วิธีแก้มันคือเธอกลับมาดูว่าไอชีวิตที่เขาให้เธออะมันคุ้มค่ากับที่เธอต้องเสียไปไหมแล้วอีกอันนึงก็คือว่าณวันนี้เธอสามารถทำชีวิตของเธอให้มีความสุขได้ไหมด้วยตัวของเธอเองเธอสามารถสร้างรายได้ของเธอได้ไหมด้วยตัวของเธอเอง เธอต้องกลับมาเช็คนะแล้ว ที่บอกว่า เขามีเงินเขาให้ชีวิตที่สุขสบายเรามันคุ้มกันไหมกับการที่เธอจะต้องอยู่อย่างนั้นพี่จะบอกว่าทำไมเขาถึงเหยียบย่ำเราในวันที่ เขาดูแลเราเพราะ ยิ่งเรา lean on เขาเท่าไหร่ยิ่งเราพึ่งพาอาศัยเขาเท่าไหร่ มันจะทำให้เขาเคารพเธอน้อยลง พอเขาเคารพเธอน้อยลงเขาจะปฏิบัติกับเธอแบบไหนก็ได้เพราะเธออาศัยเขา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอลุกขึ้นมาทำชีวิตตัวเองให้มีค่า หารายได้เป็นของตัวเองมีรายได้เป็นของตัวเองมีเงินในกระเป๋าของตัวเองโดยที่ไม่กลัวว่าวันหนึ่งเธอทิ้งฉันไปเมื่อไหร่ฉันก็ไม่ได้แคร์เพราะว่าฉันเลี้ยงดูตัวเองได้ทุกวันนี้เธออยู่ในความคิดของเขาที่ว่า ไม่ว่าเขาจะทำแค่ไหนกับเธอก็ได้แต่สุดท้ายอ่ะเธอก็ไปไหนไม่รอดสุดท้ายเธอจะไปไหนไม่รอดเพราะเธอเลี้ยงตัวเองไม่ได้เธอก็อาศัยเขาอยู่ดีเขาจะลากผู้หญิงเข้าบ้านเมื่อไหร่ก็ได้หรือเขาจะตบตีเธอเท่าไหร่ก็ได้ เพราะสุดท้ายเธอก็ไม่ไปอยู่ดี นึกออกปะมันก็เลยทำให้ เธอต้องกลับมาคิดแล้วว่า เราจะเอาชีวิตแบบนี้ไหมถ้าไม่เอาคือลุกขึ้นมาทำชีวิตตัวเองให้มีค่าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้10 บาท20 บาทหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น มันอาจจะไม่มากเท่าที่เขาให้แต่ เธอมีเงินของตัวเอง เมื่อไหร่ที่เธอมีเงินของตัวเอง self esteem เธอจะสูงขึ้นเธอจะเคารพตัวเองมากขึ้นเมื่อเธอเคารพตัวเองมากขึ้นเธอจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า I don't care ค่ะไม่ง้อค่ะพูดอะไรไม่ดีกับฉันฉันก็จะไม่ง้อค่ะเพราะฉันรู้ว่าฉันพร้อมไปเสมอถ้าเธอปฏิบัติกับฉันไม่ดี และเขาก็จะเคารพเธอมากขึ้น หรือถ้าเขาไม่เคารพเธอมากขึ้นเธอจะกล้าเดินออกจากมัน เหตุผลทั้งหมดทั้งปวงนั้นมันคือการกลับมาเช็ค ตัวเอง ว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองยอมรับอะไรแบบนี้ไหม พี่จะบอกให้ว่ามันมีอยู่2เหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเดินออกจากคนคนหนึ่งได้1คือความรู้สึก ไม่เคยชิน ความรู้สึกไม่เคยชินเพียงเพราะว่าเรารู้ว่าเราเสียเขาหรือบางคนเสียเขาไปแล้วด้วยซ้ำเสียเขาไปแล้วด้วยซ้ำแล้วเดินออกมาไม่ได้ก็กลับไปง้อเขาใหม่วนลูปซ้ำไปซ้ำมาวนลูปซ้ำไปซ้ำมาเหตุมันเกิดเพียงเพราะว่า เราไม่รักตัวเองค่ะ เราไม่กลับมาถามตัวเองว่าเราควรค่ากับอะไรเราไม่ควรค่ากับอะไรเราควรได้อะไรเราไม่ควรได้อะไร เราก็เลยวิ่งกลับไปลดแลกแจกแถมให้เขา ให้เขากลับมาสนใจที่เรา เราไม่คุ้นชินกับการที่ไม่มีใครในชีวิต ไม่ใช่ไม่มีเขานะ เราไม่คุ้นชินกับการไม่มีใครในชีวิต เพราะเขาเป็นเหมือนฟางเส้นเล็กๆที่รักเรา เขาเป็น ใครก็เป็นต่อให้เขาผุผุพังๆแต่เขาก็รักฉัน เพราะมันคือความรักที่มากล้นที่เขาให้ฉัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้ เขาให้ความรักเธอแค่20 บาท แต่เธอให้ความรักเธอแค่5 บาท คุณค่าความรักของเขามันก็เลยสูง เพราะมันสูงกว่าคุณค่าที่เธอให้ความรักกับตัวเอง แต่เมื่อเธอวันนี้เธอ level up ความรักที่เธอมีกับตัวเองขึ้นมา สัก30 บาทก็ได้อะ ขึ้นมา30 บาท ไอความรักที่เขาให้เธอ20 บาทมันมีค่าเป็นศูนย์ มันด้อยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอมี self esteem เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอ self love กลับมามอนิเตอร์ข้างในของตัวเอง เธอจะรู้เลยว่า มีอะไรที่เธอต้อง work กับตัวเอง การกลับมารักตัวเอง มันจะไม่ใช่เป็นการคิดดี มันจะไม่ใช่เป็นการเอาตัวเองไปออกเดท มันจะไม่ใช่แค่เป็นการพาตัวเองกินอาหารดีๆ กินอาหารสุขภาพ ออกกำลังกาย แต่งตัวดีๆ ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า มันไม่ใช่แค่นั้น มันคือการ คิดดีกับตัวเอง พูดดีกับตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง โอบกอดตัวเอง อะไรก็ตามที่เธอต้องการจากโลกภายนอกอะเธอต้องให้ตัวเอง เธอต้องให้ตัวเองก่อน และ เขามันมีประโยคหนึ่ง ถ้าเธอไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้ ผู้คนจะรักเธอได้ยังไง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยทุกคนมันคือการที่เรากลับมา work กับตัวเองแบบจริงๆจังๆนะคะ หลายคนที่แบบพี่จะบอกให้ว่า หลักใหญ่ใจความสำคัญที่เราไม่สามารถเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันผุผุพังๆได้อะเพราะเราขาดความรักที่เรามีกับตัวเองทั้งนั้น ต่อให้มันจะเป็นเหตุผลเล็กๆน้อยๆคือเขาดีหรือเราอดรนทนไม่ไหวอะมันเกิดจากการที่เราอะ มันคือความทับซ้อนมันคือเรารักตัวเองน้อยแค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้เราไม่เคยชินกับการไม่มีเขา อีกอันนึงคือการอีโก้ที่เราพยายามเหลือเกินที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเราคุ้มค่ากับการรัก หรือเราอยากจะเอาชนะเขา เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความสำคัญที่ทำให้เราเดินออกมันจากมันไม่ได้ มันคือตัวเราทั้งนั้น วิธีแก้มันคือมันต้องกลับมาแก้ที่ตัวเอง ต้องกลับมาถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้ฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้ แล้วแก้มัน มันต้องถามตัวเองแบบ ต่อยอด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 ไปทีละขั้นอ่ะ มันถึงจะตอบตัวเองได้ ตอบคำถามอันนี้ก่อน เมื่อกี้เพิ่งเจอน้อง pop up ใน ข้อความมา เผื่อน้องดูคลิปนี้อยู่ว่าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับความรัก เพราะว่า มีความรักกี่ทีกี่ทีก็พัง ใครที่มีคำถามอันนี้นะก็เหมือนกันเลยเดี๋ยวจะตอบให้ตรงนี้ว่า วิธีเดียวที่เธอจะเรียนรู้เกี่ยวกับความรักได้เธอต้องเรียนรู้วิธีรักตัวเองได้อย่างถูกต้องก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรักตัวเองได้อย่างถูกต้อง ในแบบที่เธอต้องการถูกรัก แบบไหนล่ะ ถามตัวเองนะทุกอย่างมันจะกลับมา work กับตัวเองทั้งหมดนั่นแหละแล้วเธอจะสามารถรู้ว่า ความรักข้างในจะไม่พังพี่อยากจะบอกว่า เวลาที่พี่เจอ red flag อะ มันไม่ได้เดินออกมาง่ายๆนะทุกคน มันจะมีกระบวนการ1กระบวนการ2 red flag ที่1โอ้ยอมก่อนยอมก่อน red flag ที่2ปล่อยมันไปก่อนไปมันไปก่อน red flag ที่3จนกระทั่งเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราใกล้จะสูญเสียตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใกล้จะสูญเสียตัวเองตอนนั้นแหละเป็นตอนที่เราจะได้สติ พอพี่เริ่มได้สติตัวเองอะคือตอนที่พี่เริ่มจะรู้สึกว่าไม่ได้แล้ววะกูไม่ได้แล้ววะกูเริ่มไม่ได้แล้ววะกูเริ่มไม่ได้แล้ววะเพราะว่ามันเยอะละมันเยอะละ เราจะเริ่มกลับมาทบทวนแล้วว่าเราต้องการอะไรแบบนี้ไหม พอพี่กลับมาถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรแบบนี้ไหมพี่กลับไปดูพฤติกรรมของเขาทั้งหมด แล้ว พิจารณาว่าเอาไหมคำตอบคือไม่เอาแต่เดินออกไม่ได้รักเขาชอบเขาอยากได้เขาเขามีหลายอย่างที่ดีแล้วเรารู้สึกว่า มันดีมากอะไรเงี้ย แต่กลับมาถามตัวเองว่าอยากได้ไหม ไม่อยากได้เปลี่ยนเขาได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้แล้วทำไงเปลี่ยนตัวเองได้ไหมก็เปลี่ยนได้ แล้วกลับไปมองเห็นความรักหลายอย่างหลายครั้งที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันก็ดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับอ๋อแปลว่าครั้งนี้มันก็จะดับเหมือนกันสิ่งที่ทำให้เราทุรนทุรายคือความคิดถึงสิ่งที่ทำให้เราทุรนทุรายคือความรู้สึกอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ใจเราต้องการแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รู้ว่าเราควรค่ากับอะไร เราต้องการอะไร เราจะเดินออกจากมันได้แบบ ง่ายมาก ง่ายมากไม่ได้หมายถึงไม่เจ็บมากนะจ๊ะเจ็บ แต่มันจะง่าย ไม่ได้หมายถึงว่าแบบมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะง่ายคือมันไม่กลับไปกลับมา ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่กลับไปกลับมาเลยนะคะมันจะกลับไปกลับมาแต่มันจะไม่กลับไปกลับมาเป็นวนลูป เพราะมันจะกลับไปกลับมาแค่ในระดับที่เรารู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วหยุด หยุดเลย แล้วพอเขาทักมาอีกเธอก็จะเห็นภาพ flashback ไปแล้วว่าไอ้ที่ผ่านมามันเป็นยังไงแล้วเธอจะไม่เอา ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวเองหมดเลยมันเริ่มต้นที่ข้างในของเราหมดเลยเพราะฉะนั้น พี่เอ๋เชื่อว่าถ้าหลายคนอยู่กับช่องพี่มาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าพี่ชวนทุกคนมา work กับข้างในของเราไม่ต้องไป work หรอกกับภายนอกอะไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกหรือเปลี่ยนผู้คนภายนอกจำไว้ว่าผู้คนปฏิบัติกับเราในแบบที่เราอนุญาต ให้เขาปฏิบัติกับเราผู้คนปฏิบัติกับเราในแบบที่เราปฏิบัติกับตัวเองเพราะฉะนั้นทุกอย่าง อยู่ที่เราทั้งหมด อยู่ที่เราทั้งหมด โลกเหวี่ยงเราไปหาคนที่เรารู้สึกว่าเราคู่ควรเพราะฉะนั้น ข้างในสำคัญที่สุด ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการรัก อยากรู้เกี่ยวกับความรัก อยากลุกขึ้นมารักให้ถูกรักให้เป็น วันนี้แค่กลับมารักตัวเองให้เป็น แค่นั้นเอง มันจะทำให้เธอสามารถเดินออกจาก red flag ได้ทุกกระบวนท่า ทุกกระบวนท่า แล้วก็มันจะทำให้เธอไม่ต้องวนลูปอีก ฉันการันตีได้เลยว่า ถ้าเธอเอาตัวเองกลับมาได้อะเธอจะไม่วนลูป แล้วเธอก็จะ ignore red flag ได้ง่ายมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าง่ายแบบปอกกล้วยเข้าปาก แต่ง่ายมากขึ้นนะจ๊ะ ก็วิธีการ work กับตัวเอง work กับ inner self ไล่คลิปพี่ตั้งแต่ต้นไปเรื่อยๆ เธอจะเห็นการพัฒนามันมาเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาตัวเองกลับมาจริงๆ อยากมีพี่เลี้ยง อยากมีไกด์ก็เหมือนเดิมค่ะ ทักไปที่ LINE แอดได้ แล้วพี่จะบอกว่าประมาณเดือนเมษาพี่จะปล่อยเฟสที่ 5 นะคะ เฟสที่ 5 คือเฟสการ manifest แบบอัตโนมัติ auto manifestation นะคะ ซึ่งมันเป็นจุดเกี่ยวเนื่องกับหลังจากที่เรา healing แล้วเราเชื่อมต่อกับตัวเองแล้ว มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วพี่จะบอกกระบวนการมันแค่นิดเดียวเองที่มันจะสามารถปลดล็อกเราเรื่องของการ manifest ได้ซึ่งหลังจากที่พี่ปล่อยเฟสที่ 5 เนี่ย พี่จะเริ่มนะคะ ปรับราคาจาก 3,500 เป็น 5,900 บาทแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้าหลังจากนั้นจะเป็นราคา 5,900 บาทนะคะ และก็ตั้งใจไว้ว่าด้วยความที่พี่ดูแลทุกคนเหมือนเพื่อนสนิท เหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าศักยภาพเราสามารถดูแลได้ไม่เกิน 500 คนหรอก ก็เลยจะปิดรับอยู่ที่ 500 คน ถ้าเข้ามาถึง 500 ปุ๊บก็คือปิดห้อง Unlimited เลย แล้วก็ไม่ได้รับใครเข้าห้องละ ใครสนใจอยากได้ราคานี้รีบทักเข้ามาก่อนพี่จะปล่อย ก่อนน่าจะประมาณกลางๆเมษาพี่น่าจะปล่อย Manifest แล้วใครสนใจราคานี้รีบสมัครนะคะ เพราะว่าหลังจากที่พี่ปล่อย launch ปล่อยตัวเฟสที่ 5 ปุ๊บเนี่ย ราคาจะปรับทันทีนะ ราคาจะปรับทันทีก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้ว่าตอนนี้ราคาปรับหรือยังคะ ใครสนใจก็ขึ้นตาม LINE แอดนี้นะคะ ก็ทักได้ตาม LINE แอดนี้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ